ฮอดบ้านแล้ว ไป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 หาหานอนบ้าน ไปเที่ยวม่วนอีหลีมื้อนี้ พากูไปฮอดหน้าอำเภอหนึ่ง บ่พอม่วนกูเดะเดี๋ยวนี้โอ้ย ไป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 เปิดประตูมันก็บ่ตายหยังเดี๋ยวนี้ อืม โอ้แต่ว่าหน้าอำเภอก็เมื่อยคือกันเด้ตัวนี้ พูดอะ
พี่ข้าวเจ้า กลับมาแล้วเหรอ คิดถึงแทบแย่เลย พี่ข้าวเจ้า เห็นหนูไหมเนี่ย ฮัลโหล
โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็น รำคาญอีหลีเว้ยบ้าอย่าเปิดประตูเด้อ
บาส เปิดประตู คิดถึงพี่ข้าวเจ้า
เอาเปิดเปิดหามันเนี่ยมันกึดออด
โอ้พี่ข้าวเจ้า โอ้ย